วันนี้คณะกรรมการคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบระบบแล้วก็ความพร้อมของศูนย์นะคะที่จะให้บริการคงสิทธิ์หมายเลขหรือว่าเปลี่ยนค่ายแต่ว่าไม่เปลี่ยนเบอร์นะคะหลังจากที่ทางผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่หลายรายตอนนี้มีความพร้อมนะคะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ แล้วค่ะเหลืออยู่เพียงการทดสอบ ระบบระหว่างกันเท่านั้นนะคะขณะที่ก็มีการคาดการณ์ว่าระยะแรกของการให้บริการเนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะที่ผู้ให้บริการอาจจะต้องเสียเงินในการเรื่องของค่าแจ้งย้ายในการเปลี่ยนเปลี่ยนค่ายตรงนี้ค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะติดตามรายงานจากคุณ Phattraporn Tanngam นะคะ
วันที่ ห้า ธันวาคมนี้จะเป็นวันแรกที่ผู้ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่สามารถขอย้ายค่ายผู้ให้บริการเป็นรายอื่นได้หลังผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั้ง ห้า รายใช้เวลาทดสอบระบบร่วมกับศูนย์ให้บริการคงสิทธิ์เลขหมายหรือ Clearing House มาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งในมุมมองของผู้ใช้โทรศัพท์บางคนเห็นว่าเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ต้องการเปลี่ยนค่ายแต่ใช้เบอร์เดิม
ก็ดีอะค่ะ เพราะว่ามันบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าโปรโมชั่นที่เขาใช้อยู่ไม่ดี ถ้าเกิดเปลี่ยนได้มันก็เป็นประโยชน์ของผู้บริโภค แต่ว่า สำหรับหนูก็ยังไม่เปลี่ยนตอนนี้
ได้มีการคุยกับเพื่อนๆบ้างไหมคะว่ามองกันว่ายังไงบ้าง
เพื่อนๆก็ เขาก็ไม่ได้พูดอะไรถึงเรื่องนี้มาก แต่คงส่วนมากเท่าที่ดูคือคงไม่เปลี่ยนกันเท่าไหร่อะค่ะ
การทดสอบระบบการคงสิทธิ์เลขหมายแบ่งเป็นสองส่วนหลักคือการทดสอบระบบระหว่างผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่กับศูนย์บริการคงสิทธิ์เลขหมาย และการทดสอบระหว่างผู้ให้บริการโทรศัพท์ด้วยกันโดยแต่ละรายจะจับคู่ทดสอบและสลับไปจนครบทุกคู่ซึ่งตามมาตรฐานที่ต่างประเทศใช้ทดสอบเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ถึงห้า เดือนแต่สำหรับประเทศไทยการทดสอบครั้งนี้ใช้เวลาเพียงสองเดือนเศษเท่านั้น ผู้ให้บริการแต่ละรายจึงมีเวลาทดสอบระบบเต็มที่เพียงร้อยละห้าสิบเท่านั้นโดยเน้นเกี่ยวกับปัญหาที่คาดว่าจะเกิดกับผู้ใช้บริการโดยเฉพาะการเชื่อมต่อสัญญาณโทรศัพท์ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากและสร้างความกังวลใจมากที่สุด
คือปัญหาจะอยู่ที่การทดสอบของโอเปอเรเตอร์ที่จะเชื่อมต่อกันมากกว่าว่าส่งไปแล้วอีกเจ้าหนึ่งได้ไหมหรือว่า ได้รับ ข้อมูลมาแล้วเนี่ยสามารถไปเชื่อมต่อระบบหลังบ้านของตัวเองได้ไหมซึ่งระบบหลังบ้านของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน นะครับผมคิดว่าความการเสียเวลาและความยากอยู่ที่ที่ตัวโอเปอเรเตอร์เอง
การให้บริการคงสิทธิ์เลขหมายจะเริ่มใช้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อนหากไม่มีปัญหาก็จะขยายไปต่างจังหวัดครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้ให้บริการแต่ละค่ายจะจำกัดการเปลี่ยนค่ายวันละ หนึ่งร้อย คนเท่านั้น และคาดว่าระยะแรกอาจเกิดปัญหากับผู้ใช้บริการได้
เราเราย้ายไปแล้วนะครับคนโทรหาเราเนี่ยอาจอาจจะโทรไม่ติด นะครับนี่คือความเสี่ยงอันหนึ่งคือโทรโทรไม่ติด แต่ถามว่าแล้วเราเราจะรู้ไหมเราอาจจะไม่รู้เพราะว่าเราเองเนี่ยอาจจะโทรโทรไปที่อื่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอาจเราอาจจะต้องคอยคอยช่วงแรกๆที่ที่ที่ port เนี่ยต้องคอยสังเกตนิดนึงว่าเอ๊ะเรา วันนี้ ทุกทีเคยเคยมีคนโทรหาเรา สักยี่สิบคนเอ๊ะมันเหลือแค่ห้าคนหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะครับคงต้องต้องต้องคอยต้องต้องต้องช่วยสังเกตนิดนึง
สำหรับผู้ต้องการย้ายค่ายจะต้องเดินทางไปตามศูนย์ให้บริการ ห้า แห่งที่ประกาศไว้เท่านั้น การแจ้งเปลี่ยนต้องเสียค่าบริการ เก้าสิบเก้า บาทต่อครั้ง ซึ่งลูกค้าแบบจดทะเบียนมีโอกาสใช้บริการนี้มากกว่าลูกค้าแบบเติมเงิน เนื่องจากต้องนำหลักฐาน เช่นบัตรประชาชน หรือใบชำระค่าโทรศัพท์ครั้งล่าสุด แสดงต่อเจ้าหน้าที่เพื่อยืนยันว่าเป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์จริง และหลังจากแจ้งขอย้ายค่ายผ่านไปแล้ว สาม วัน จะได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันก็ถือว่าเรียบร้อย และไม่สามารถแจ้งขอเปลี่ยนค่ายใหม่ได้จนกว่าจะครบ สาม เดือน โดยทุกอย่างที่เคยสมัครไว้ในผู้ให้บริการรายเดิมจะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติ Phattraporn Tanngam tvthai รายงาน